ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง โอทานัง โอทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกา และน้ำอันประเสริฐนี้
ประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
พุทธเจ้า
อิมานิมะยังภันเต
นิมะยังภันเต
ภัตตานิ สะปริวารานิ
สะปริวารา
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ
ปริวารา
ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง การกตานัง สัมมาสัตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ ภัตตา หารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลพระนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
บิดามารดาเป็นต้นด้วย
พร้อมทั้งบุรพชน บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
ทุกข์ขอให้พ้นจาก
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทานการให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสาวะไขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโห ตุ
โย โห ตุ
สาธุ อ้าว ยกขึ้นหันโหลดเด้อ
เตรียมสาธุการพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
โอ้อิ่มใจหลวงตาเนาะเอานั่งสบายสบายสักปอบัดนี้ โอ้ลูกชายผู้น้อยลูกสาวผู้ใหญ่ <laughs> เนาะ <coughs> ก่อนจะกรวดน้ำรับพรเนาะสั้นๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เนาะ